สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ และลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เจอน้องท่านหนึ่งนะครับผมก็จะไปถามดูนะครับผม ว่ามาทำอะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปถามเลยนะครับ มานานยัง มานานยัง
มา
เพิ่งมาโอ้โห นี่ มาปากเบ็ดเยอะเปล่า ฮะ
เยอะ
อืม นี่ครับมาดูกันนะครับ พี่ๆครับน้ำขุ่นเลยนะครับ ก่อน ฝนตกเมื่อคืนใช่ไหม เออฝนตกเมื่อคืนนะครับผมใครที่อยากจะมา ปากเบ็ดก็มาได้นะครับ พี่ๆครับ นี่นะครับ มาชม วิวนะครับผมข้างๆห้วยนะครับผม บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้ามา ปลุกเปนอนเนี่ยสบายมากนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ นี่ตอนนี้ ข้างๆตรงนี้ก็มี มีคนมา ขุดไส้เดือนนะครับผม ทำเป็น ทำเป็นเหยื่อ อาหารของปลานะครับ นี่นะ น้องก็กำลังจะปาก อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ซ่อมซ่อมไว้ดีมากนะครับผมมาให้ใครเจอนะครับ ก็น้องก็ ต้องกลัวด้วยนะครับผมว่าถ้ามีใครมาเจอน่ะจะแอบมาขโมยหรือเปล่านะครับ ใช่ไหม
ครับ
ใช่นะครับผม น้องก็อยู่บ้านอยู่บ้านนะครับผมอยู่บ้าน ฝั่ง ข้างห้วยฝั่งนู่นนะครับผมเนี่ย ที่ผมได้ชี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ น้ำขุ่นทีเดียวเลยนะครับผมนี่ส่วนสะพานก็อยู่ข้างบนนู่นนะครับผมนี่สะพานเนี่ยยาวยาวมากนะครับ มันดูน้องเลยนะครับ น้องก็ข้ามไปฝั่งโน้นแล้วนะครับ พี่ๆครับ อือหือ ถึงว่าน้ำลึกไหม ก็ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะพี่ๆนะ นี่เลยนะครับพี่ๆครับหลังจากที่ ผมได้ถามน้องเสร็จก็ผมก็ได้กลับมา ข้างหน้าต่อนะครับนี่ข้างหน้าข้างหน้าต่อก็น้ำจะไหล แรงมากนะครับนี่เลยนะครับผม ผมก็จะเดินรอบๆบริเวณนี้นะครับผมจะเดินไปข้างหน้าโน่นนะครับผม นี่ บางทีก็น้องๆก็อยู่ในข้างบนสะพานกระโดดลงก็มีนะครับผมอาจอาจบางคนนะครับผม มีไก่ป่าด้วยอ๋อไม่ใช่ไก่ป่านะครับพี่ๆครับ มีไก่บ้านนะครับผม นี่เลย ไก่บ้านนะครับนี่ ออกมาหา ไส้ดุกไส้เดือนนะครับผมพวกแมลงนะครับ ตรงนี้ก็มาแคมป์ฟรีนะครับพี่ๆครับ ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับพี่ๆครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพี่ๆครับ ก็ใครที่ ดูสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับ โอ้นะส่วนไร่หมากนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างโน่นนะครับผมว่า มีใครมาตกปลามั่งนะครับผม อือหือ น้ำขุ่นเลยนะครับผม โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็ได้เดินมาข้างล่างแล้วนะพี่ๆนะ อื้อหือ น้ำขุ่นมากทุกคน ก็ใครที่ชอบมาตกปลาก็มาตกได้นะครับพี่ๆครับ <coughs> นี่ ตรงนี้ก็ จะมีรอยโคลนมายิงปลานะครับผม ช่วงเวลาที่หนาวนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผม ถ้าหนาวแล้วก็ กลับมาผิงไฟนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดินทรายนะครับผมเนี่ย อากาศเย็นมากทุกคน เราก็ได้มาเจอ เสื้อใครไม่รู้นะกางเกงใครไม่รู้นะเนี่ย มาทิ้งไว้ข้างห้วยเลยนะครับ นู่นผมก็ได้เจอป้าท่า ป้าท่านหนึ่งนะครับ นู่นซึ่งจะตกปลาอยู่นะครับนู่น นี่ใครที่มาชอบตกปลานะครับ พี่ๆครับ โซนส่วนมากน้ำขุ่นแบบนี้นะครับผมก็เราก็ได้ปลานะครับผมปลาชอบกินนะครับ ชอบกินเวลาที่น้ำขุ่นนะครับผมปลาก็ชอบกินมากๆเลยนะครับ เฉพาะปลา ปลาก้าง ปลาไหล ปลาช่อน โอ้ มีหลายอย่างนะครับ แต่พูด ไม่ถูกนะครับผม นี่เลยนะครับ น้ำขุ่นนะครับผม ก็สถานที่ที่นี่ก็ ข้างๆที่จะมีก็รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทเยอะมากนะผม นี่เลยนะครับ แม่น้ำลาพาชีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ๆครับ นี่เลยนะครับ นี่โซน คุณป้าก็อยู่ทันโน่นนะครับ นี่อยู่โน่นเลยนะครับ ตกปลาอยู่นะครับผม ต้องนั่งต้องนั่งรอก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับ บรรยากาศดีมากสำหรับวันนี้นะครับผม แต่ส่วนผมอ่ะบรรยากาศดีนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนอ่ะอาจจะดีเหมือนผมก็ได้นะพี่ๆนะ มาชมกับบรรยากาศนะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ มีกับต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะครับผม เราหาที่ปลูกเป แล้วคนที่อยู่บ้านอาจบางคนเครียดนะครับผม ก็มาปลูกเปนอน ข้างห้วยก็ได้นะครับผม นี่เลยนะครับ โอเคครับพี่ๆครับ ผมก็ได้มาชมบรรยากาศ นี่นะครับแถวๆหมู่บ้านนะครับผมนี่ ผมก็ตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับผม